สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินเล่นงานกาชาดนะคะ งานกาชาดเอ่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะ ปีนี้นะคะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบแปด ธันวานะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณทางเข้าประตูสี่นะคะ
ตรงแถวฝั่งถนนวิทยุนะคะ เข้ามาจะมามานี้นะคะ แต่งานมันจะใหญ่มากนะ <laughs> เดินเท่าที่เดินได้นะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ทางนี้แต่เขาจะมีทางบอกนะคะ ว่าไปทางไหนบ้าง นี่ใกล้ๆหอนาฬิกาเนาะ ฮ่า เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดู นี่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ
มีแล้วนะคะเรายังมีจับคู่แบบเป็นเซตแบบนี้ด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นแพ็คคู่สุดคุ้มเลยค่ะ กับแชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์ด้วยนะคะ
กันเป็นคู่ก็มี
ใช่แล้วค่ะตรงนี้ราคาสามร้อยห้าสิบเก้าบาท
เดินยาวไปนู่นเลยนะคะ
ใครแข็งแรงคะใครแข็งแรงสัญญาณไม่ค่อยดีอ่ะบ่าวกีมาแล้วนะคะบ่าวกีมาแล้ววันนี้มีแค่ราคานะคะในส่วนของรองเท้าผ้าใบค่ะ
เท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มมาก
ปกตินะคะพันห้าเก้าสิบเหลือสี่ร้อยห้าสิบอยู่ในรังของใหม่มือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแค่ว่าพื้นที่เราน้อยนะคะพื้นที่เราน้อย
นู่ น <laughs> มีเป็นโซนๆนะ
เราก็เลยไม่สามารถเอาไปโชว์ความสวยของน้องได้อ่าแต่สวย
วันนี้เปิดวันแรกมันอาจจะแบบขลุกขลักนิดหน่อยนะคะ อันนี้ตรงทางเลียบถนนเนาะ
เม็ดบำรุงผมก็มีนะครับครีมอาบน้ำก็มีนะครับโลชั่นบำรุงผิว วันนี้ปกติขวดละร้อยกว่าบาทวันนี้เหลือแปดสิบห้าบาทแปดร้อยห้าสิบมลเลยนะครับ แวะดูก่อนได้นะครับกับบูแบลอูแม่เลยนะครับมีเม็ดบำรุงผมมากมายเลยครับแวะก่อนได้
อืมส่วนนี้ก็จะมีอาหารหลากหลายหลายอย่างนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนชอบทานเลย
อยากแล้วใช่ไหม
โอ้ ทุเรียน โซนนี้จะเป็นพวกโซนการศึกษานะคะ
รู้สึก
จะเห็นว่าปตทของเรามีของเพียบเลยของรางวัลใหญ่ของเราวันนี้นะคะจักรยานไฟฟ้า
ขณะนี้นะคะซุ้มเรามี บริการนะคะจำหน่ายไอศครีมนะคะเพียงแท่งละยี่สิบบาทนะคะผู้ผลิตมาเองนะคะ
ซื้อยี่สิบบาทอาจจะได้จักรยานไฟฟ้าก็เป็นไปได้
แล้ว
หรือว่า
ตรงนี้ก็จะเป็นพวก
จะได้เป็นของรางวัลอื่นๆแล้วก็เดี๋ยวว่าประชาสัมพันธ์นะคะจะมีช่วงตุ๊บปั๊บรับโชคด้วยซื้อของกับปตทวันนี้ซื้อคูปองกับปตทวันนี้คูปองละยี่สิบบาทเดี๋ยวมีของรางวัลแจกให้ด้วยรวมไปถึงค่ะท่านไหนนะคะที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมในร้านกาชาดของเราได้นะคะ
เกี่ยวกับหน่วยงานทั้งหลายนะคะ
มีตั้งแต่การเดินทางนะคะตั้งแต่กิจการของปตทนะคะมาจนถึงปัจจุบัน
งานใหญ่มากเลยนะคะ ต้องใช้เวลาเดินชมนานมาก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ